อาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับเป็นวัดหลักของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เรียกได้ว่าเป็นวัดแม่ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเลยทีเดียววัดแม่ในที่นี้ไม่ใช่ความหมายที่ว่าเป็นวัดหลังแรกแต่เป็นวัดที่มีความสำคัญอันดับแรก เพราะว่าอาสนวิหารเป็นที่ตั้ง ของที่นั่งของพระสังฆราชภาพนี้สามารถเห็นได้ชัดนะครับเวลาที่พวกเราเข้าไปในอาสนวิหารแล้วจะเห็นเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่ๆตั้งเด่นอยู่บริเวณหลังพระแท่น นะครับภาพของอาสนะจึงเป็นภาพของพระสังฆราชอยู่กับบรรดาพระสงฆ์สังฆานุกรเพื่อปกครอง สัตบุรุษของท่านนะครับเวลาที่เราเข้าไปในอาสนวิหารเราก็จะเห็นภาพนี้ครับและภาพที่ปรากฏชัดที่สุดนะครับก็คือในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเห็นพระสังฆราชพร้อมกับพระสงฆ์แล้วก็บรรดาสัตบุรุษร่วมถวายมิสาร่วมกันครับ อาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับเป็นหนึ่งในวัดแรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นวัดที่เกิดขึ้นจากความช่วยเหลือของหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะครับทั้งมิชชันนารีที่พยายามหาทุนมาซื้อที่ดินทั้งบรรดาคริสตชนที่พยายามระดมทุนการช่วยกันบริจาคจนกระทั่งเสกวัดหลังแรกได้ในปี 1822 นะครับถ้าเกิดว่าเรานับจากการเสกวัดอัสสัมชัญหลังแรกนะครับปีหน้านะครับปี 2022 อาสนวิหารอัสสัมชัญก็จะมีอายุครบ 200 ปีแล้วนะครับ ในสมัยพระสังฆราชแปรอสนะครับก็ได้ประกาศ นะครับให้มิสซังไทยเนี่ยเป็นสิทธิ์ขาดแด่แม่พระผู้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับในปี 1925 โดยใจความของประกาศนั้นนะครับก็บอกว่าขอเอาเมืองไทยเนี่ยวางไว้ในพระหัตถ์ของพระแม่เพื่อให้พระแม่เนี่ยช่วยเหลือให้ประเทศไทยมีความเชื่อทวีมากยิ่งขึ้นและก็กำหนดให้ทุกวันอัสสัมชัญหรือทุกวันที่ 15 สิงหาคมเนี่ยครับเป็นวันที่พวกเราคริสตชนไทยจะรื้อฟื้นการถวายมิสซังไทยแด่พระแม่ ซึ่งเราก็ยังทำกันมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับด้วยการสวดบทภาวนาถวายประเทศไทยแด่แม่พระ ดังนั้นนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าคริสตชนไทยกับแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เนี่ยมีความผูกพันกันในบทเพลงแม่พระภาษาไทยหลายๆเพลงช่วงแรกๆนะครับจึงมีความเกี่ยวข้องกับคริสตชนไทยอย่างมากแล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าเพลงแม่พระหลายๆเพลง เน้นถึงขนาดใส่คำว่าชาวไทยพวกลูกชาวไทยลงไปในเพลงนะครับเพลงแม่พระเพลงหนึ่งที่ขับร้องในวันฉลองวัดอัสสัมชัญเมื่อเกือบ100 ปีก่อนนะครับชื่อเพลง แม่พระเมืองไทยนะครับปัจจุบันก็คือเพลงข้าเจ้าชาวไทยไหว้แม่มารีนะครับก็เป็นเพลงที่มีชื่อชาวไทยนะครับแล้วก็เป็นการขอพรพิเศษสำหรับประเทศไทยของเราผ่านทางแม่พระ ตามที่ทุกท่านทราบนะครับประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกขณะนี้เรากำลังได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับไม่เว้นแม้แต่อาสนวิหารอัสสัมชัญของเราซึ่งก็ได้รับผลกระทบด้วย แล้วก็อาสนวิหารอัสสัมชัญของเราอยู่ในเขตใจกลางเมืองซึ่งก็มีการระบาดมากมายนะครับแต่ว่าแม้ว่าจะมีการระบาดมากมายเช่นนี้นะครับงานอภิบาลงานต่างๆของวัดก็ยังคงต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ดำเนินไปนะครับยกตัวอย่างเช่นการจัดมิสซานะครับแม้ว่าเราจะไม่สามารถจัดมิสซาแบบที่มีคนมาร่วมได้เราก็เปลี่ยนรูปแบบไปนะครับเป็นการจัดมิสซาแบบออนไลน์แล้วก็มีการถ่ายทอดสดในทุกๆมิสซานะครับผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ของวัดครับผม นอกจากนี้นะครับ งานอภิบาลในเรื่องต่างๆก็จำเป็นต้องปรับรูปแบบเป็นออนไลน์แล้วก็ปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นงานคำสอนคริสตชนใหม่นะครับอาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับมีผู้สนใจ อยากเป็นคาทอลิกอยากรับศีลล้างบาปนะครับก็มีผู้สมัครเรียนคำสอนจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งณเวลานี้เราก็ปรับรูปแบบด้วยการเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ไม่อำนวยให้เรามาพบกันนะครับก็ต้องปรับรูปแบบกันไป หรืองานจิตาภิบาลของโรงเรียนนะครับพระสงฆ์ที่สอนคำสอนนักเรียนสอนครูนะครับหรือว่ามิสซาสำหรับนักเรียนคาทอลิกในโอกาสวันศุกร์ต้นเดือนเราก็ปรับเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมด นอกจากนี้นะครับเราอาสนวิหารอัสสัมชัญของเรายังได้พยายามช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นคนยากไร้คนที่ด้อยโอกาสในสังคมรวมไปถึงการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์บรรดาพยาบาลที่ทำงานอย่างหนักนะครับก็ด้วยวิธีการต่างๆเท่าที่เราสามารถจะช่วยได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเงินทำบุญทั้งหมดในโอกาสสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะครับเราจะนำไป มอบให้นะครับเป็นกองทุนสำหรับช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อโควิด -19 นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับงานฉลองวัดในปีนี้นะครับซึ่งจริงๆจะเรียกว่าฉลองวัดก็คงพูดไม่ได้เต็มปากนักแต่เรียกว่าเป็นการสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ในบรรยากาศปัจจุบันดีกว่านะครับ สำหรับในปีนี้นะครับเราไม่ได้จัดในรูปแบบทั่วๆไปไม่มีการแห่นะครับแต่ว่าเราจัดในรูปแบบออนไลน์เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้มีการตรีวานนะครับ3ครั้งนะครับวันแรกนะครับโดยคุณพ่ออดิศักดิ์สมแสงสวงวันที่2โดยคุณพ่อสาพลตั้งถาวรนะครับแล้วก็วันที่3โดยคุณพ่อปิยชาติมกรคันนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เรานั้นได้ร่วมใจเฉลิมฉลองแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับปีนี้เป็นรูปแบบออนไลน์ซึ่งแม้ว่าจะเป็นข้อจำกัดแต่ว่าแม้จะเป็นข้อจำกัดก็ตามแต่ว่า ทำให้เรานั้น ได้แสดงออกถึงความศรัทธาจริงๆเพราะว่ามันแสดงให้เราเห็นว่าเราต้องการจะกลับมาร่วมมิสซาที่วัดเราต้องการจะแสดงความศรัทธาและความเชื่อของเราผ่านทางการสมโภชอันสำคัญและก็เกี่ยวข้องกับคริสตชนไทยวันสมโภชนี้ครับ